ครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคนนะครับ กลับมาเจอกันในทุกวันเสาร์แบบนี้ 11 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกากับ Tori ปรีชากร สิมะดำรงครับ ในรายการท่องเที่ยวทั่วไทยแบบนี้นะครับ จะเจอกันได้ที่ 96 Sport Radio แล้วก็ 106.75 ครับ รวมไปถึงช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเว็บไซต์นะครับ thaileagueonline.com แล้วก็ sfmonline.net ฟังกันได้ทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อย่าลืมส่ง SMS มาพูดคุยกันได้ที่ 96 นะครับ เว้นวรรคตามด้วยข้อความของคุณ ส่งมาที่ 4890011 ครับ ข้อความละ 3 บาททั่วประเทศ ก็มาทักทายกันได้นะครับ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณประทับใจนะครับ หรือจะเป็นในส่วนของร้านอาหารอร่อยๆ ที่คุณรู้สึกชื่นชอบนะครับ ก็ส่งมาบอกมาแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณได้รับทราบกัน และสำหรับรายการในวันนี้ครับ คุณจะได้พบกับสถานที่ท่องเที่ยวในฤดูฝนแบบนี้ จะมีที่ไหนน่าสนใจน่าเที่ยวบ้างนะครับ แล้วก็จะมีเคล็ดลับดีๆ ในการเที่ยวอย่างไรตลอดทั้งฤดูฝน แล้วก็รวมไปถึงร้านอาหารที่อร่อยๆ มีเมนูเด็ดๆ แนะนำอย่างไรนะครับ ติดตามกันให้ดีตลอดรายการของวันนี้ครับ พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ